Smile Club Band Shop present หน้าปัดของนาฬิกาเป็นรูปอมยิ้ม นาฬิกาสำหรับคนอารมณ์ดี ใส่ไปไหนได้ทุกที่ยิ้มกันได้ทั่วโลก ใครที่ได้ใส่ใครที่ได้เป็นเจ้าของชีวิตจะ smile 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 มีสีโดนๆให้คุณได้เป็นเจ้าของพร้อมกล่องใส่สุดหรู สีทองไฮโซสุดหรู สีขาวบริสุทธิ์สวยผุดพอง สีแดงเข้มข้นร้อนแรง สีม่วงเคร่งขรึมน่าค้นหา สายนาฬิกาทำจากไฟเบอร์สวยมันวาว สินค้าคุณภาพจะซื้อให้แฟนให้เพื่อนรับรองว่าถูกใจแน่นอน สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับแถมเข็มกลัด Smile Club Band ฟรีๆเลยหนึ่งชุดนาฬิกา Smile Club Band ชุดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเท่านั้นสั่งซื้อสินค้าได้ที่แฟนเพจ Facebook Smile Club Band ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมสนใจโทรมาสอบถามได้เลย ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด หก สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ขอให้ทุกท่านที่ได้ใส่จงมีแต่ความสุขในปี สองห้าห้าหก นะครับ ราคานี้บวกค่าจัดส่งบวกค่าของแถมแต่ของแถมเราไม่คิดฟรีๆ